คันตัวมักมันบ่ออกเดะเนาะป้าเหลีย
บ่ งวดก่อนนี่ซื้อสิบห้าว่ามัน คันแม่นถูกนี่
ได้บักหลาย
ไปประเทศใด
<laughs> มันออกหยังสิบหกติ
ออกสิบหกพู้นตั่ว
อื
สิบหกสิบเจ็ดนั่นนะโอ้
ม เออเออเออ
สิบหกอันนั้นสิบเจ็ดนะ
อ๋อ
ซื้อสิบห้านี่นะ
เออ
เป็นได โอ๊ย สิเป็นลมตาย
ซื้อหน้าซื้อหลังเนาะ
ลอตเตอรี่ว่าแม่น ตั้งล้านก็ได้ โอ๊ยผู้ใดว่าซื้อหลายเอามาเบิ่งใส่กันแหน่ซั้นดอก
อืม
ว่ายายพรว่าร้อยกว่าใบ มาเบิ่งอันนี้แหน่ซั้นดอก
เออ
กูซื้อบ่ทุกข์ตายติซั้นดอก
ผู้ลางคนซื้อเพิ่นดวงดีเนาะ ซื้อไปจั่งใดก็ถูกเดะป้า บ่มักนะ หยิบเอาเลยนะ
อืม อันนี้เบิ่งหั้นจนวิน
<laughs> ได้ตัวใด
สี่หนึ่ง เลขรถเจ้าของยังบ่ออกจักเที่ย คันออกเที่ยหนึ่งผั้นลืม
ออกจ้อย
หนึ่งสองแหม
อืม